เนี่ยเนมัน
สวัสดีครับวันนี้ช่อง Meekhao คลิป Vanguard V-Stand ระหว่าง Kagero กับลูอัส
โอ้ยสัตว์พี่จักร เกินไปว่ะเฮียโคตร
คางเงโร่สายอะไรสายอะไร
โคตรก๊อตอะเมื่อกี้
สายหกใบ
หกใบ
สายหกใบ
กาดไม่ถูกอะ
คืออะไรครับสายหกใบ
เดี๋ยวรู้
อื ม
เดี๋ยวติดก่อนสิบเก้า
เอาเอาเอาบีบทุกทาง
ตอนแรกตอนแรกเหมือนจะเป็นสิบอะไรวะสิบเอ็ดแม่งปุ๊บพลิกกึก
บีบทุกทาง
ตายยัง
พลังสังขยา
กำลังสังขยา
ไอ้สัสเอาเรื่อง
สิบแปดโอ้โห
โอ้โหสองทีชนะมาหนึ่ง
ชนะแพ้วัดกันแต้มเดียว
นี่เก็บสอง
โดนแน่
ไห
โอ้โห
โดนแน่สัตว์มือเหี้ยเลยเนี่ย
ของจริงของจริง
ห้าไป
ก๊อกอวย
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
มึงตาย
มึงตายพี่จักรอะไรเนี่ย
โดนแน่แน่ๆสัส
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งมีแต่
ช่องนี้มันมีอะไรดู
แล้วลูกอานมึงอะ
แล้วรู้ฮาร์ดมึงอะ
เดี๋ยวมา
มีแต่มีแต่
มึงตาย
ตัวเริ่มโคตรเฟี้ยว
โอ้ยแต่เราเริ่มหลัง
เอ้ย
เอ้ย
โดนแน่แน่ๆ
สารลมณ์ดีจัดตอนเนี้ย
เอ้ย
สี่ห้าเฮ้ย
มาว่ะ โดนแน่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิดไงก็เจอนะ
เอ็นมาดิ เอ็นแม่
โชว์ก่อน
โดนแน่แน่ๆสัส
คลิปนี้มีคำหยาบคายน้องๆหนูๆโปรดให้ผู้ปกครองแนะนำ
คิดหนักไอ้คิดหนัก คิดอะไรอ่ะ
เออ
ใส่เลยใส่เลย
ลองดู
ไอ้เหี้ยชาลอตอีกแล้ว
ไป
บูม
เฮ้ยตอนนี้ของครบอ่ะ
เฮ้ย นี่มันไร
เอ้ยมันไร
ไม่เป็นไร
โดน โดนอาโกอาโก
โดนแน่
ไม่อะโกหาหาตัวเกิด
ไม่ได้หา
สกิลโซบาแซกมัน
เอา แข่งด้วยแข่งด้วย
บลัสเตอร์ดาร์กขึ้นมือยังไงล่ะ
บัตเตอร์ดับ
งี้เขาไอ้งี้เราขึ้นก่อนแล้วไอ้นี่ดิ โดน โดนไม่ลบได้ดิ
เออ แต่ก็ต้องทำอ่ะ
ไม่ไรมันต้องทำ
ๆอืม
เพราะเรารู้อาร์ตปุ๊บเรา
ตามทันไงขึ้นก่อนไง
มีโซสามสองใบอะโอเคเลย
อืม
มันไวไง
ผัดกันไหม
ดีดี
เนิบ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 
ไป
ทำไมแมน
คิ
โอ้นี่
ไหนอ่ะ
โอ้
นี่อุ้ย
อุ้ยเซนติเนลหายไป
ไปพี่
เปิดใจปะเนี่ย เด็กบ้าเลยเปิดเปิดทุก
โอ้ยไม่ถึง
turn เปิด deck ทุก turn
ควิกชิล
ซิลเวอร์
โดนปะโดนปะ
โดนอยู่แล้ว
อืม
โดนอยู่แล้วอ่ะ
เจออีกปะ
น่าเจอ
ไม่น่านะ
พี่เดนเจิมว่ะพี่เดนเจิมไม่น่า
กลับที่เดิมดีกว่า
ไม่น่าว่ะ
เจอว่ะ
เหมือนเดิม
เซตเดิม
เหมือนเดิมเซตเดิมเลยไอ้เหี้ย
ตัดโกงสัตว์เนี่ย
เซตเดิม เซตเดิม
ตัดโคตรโกงเลยเนี่ย
เหมือนเดิมสองรอบ
เหมือนเดิมไง
เอาแล้วโมตัมเปลี่ยน
ปิดได้แล้วโลก
อะไรนะ
โมตัมเปลี่ยน
ไปละ
เอ้ย
อืมติงนี่หน่อย
ตุกติก
เออติดตุกติก
ตุกติกตุกติกตุกติก
เอ้ย คืนไปเลยไปสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
เข้าดิวะ
เอาดี
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอาได้ไลท์ตัวนี้
เฮ้ย
เอ้ย โอ้โห
อุ้ย
สะดุ้งมี
สะดุ้ง
ไม่สนไม่สน
สะดุ้ง ต้องทำต้องทำ
ไปอย่างแข็งแกร่ง
ยิงแม่งไงห่า
จริง
เอ้ยมันที่เบรส
เลส
เฮ้ย
ปอสองเลย ลูกเกมเปลี่ยน
บอกสองมือเลยหวานมา
กิวโซบัส
จัดไป
แซงมันแวร์เป็นบลัสเตอร์
โพสสองมึงก็ไปพีวีไอ้นี่เลยแฟนทอมบัส
ชาร์จ
โอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอดสามคีสามคี
อีอีอีโอเคสองขึ้นยาก
แสงเว้ยแสงเว้ย
แซงการ์ดการ์ดไฟ
ปามาอย่างนี้ได้ปะมาอย่างนี้ได้ปะ
มาอย่างนี้แล้วสิบสาม
มาเข้าแผนไหมพี่ เราลุกสามรอบได้ไหม
อ๋อ
เฮ้ยพี่เดนเจอเหมือนกันพี่เดน พี่เดนเจอเหมือนกัน
เออ
เจิมเจิม
เติมเติมก่อนเติมก่อน
ไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้ไม่เคยได้สักรอบ
สิบสามสิบสามทำไมเอ้ยดอพลังได้อยู่
เฮ้ย โอ้
ไป
ขยี้แวนพลัง
โอ้โห
เฮ้ยเข้มว่ะ
ดอเหมือนกัน
เฮ
เอ้ย
้ย
มาดิ มาดิ
ฮิวดิฮิว
มาดิ เอ้ย ไม่มีว่ะ
ยี่สิบเออ
มา
สามสิบ
ห้าพัน
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เออ
อืม
ผ่านแล้ว
โหตลอด
โยนรอ ไหนบอกกันไม่เป็น
ต้องกันไหม
ต้องกันว่า
ต้องกันบ้าง
เฮียอะไรเนี่ย
ชอบจริงเหรอพวกเนี้ยคนกันเองทั้งนั้น
เอ้ยแต่ตอนนี้ก็วิจักใส่
เสกอะ
มือน้อยๆ
ตอนแรกยิ้มยิ้มๆตอนนี้เครียด
ตึงเปี้ยะ
ตาหน้าไม่น่ารอดแล้วเนี่ย
มอร์เฟซ่า
เฮ้ยรอดได้
อืม
อืมมีอื้อด้วย
อืม
ต้องดูได้ตอนนี้
มอร์เฟซ่า รู้จักว่า
สี่ได้ช่วยคุณได้ จากกระพงฤทธิ์แฝง
เอาจัดไปคาร์ดูบาสกลับใต้
ยิง
เด็กนี่ไม่ผัดกันยิงด้วย
ตัวไหนครับ
จอแจข้างหลังไหม
ยังไงดีวะบอล
ข้างหลังนี่
เขาถามสแตนถามสแตน
อีสแตน
ข้างหลัง
ๆมีบนมือมีบนมือ
ข้างๆมันเลี้ยวได้
เอ้ยบอลยิงแต่หลังว่ะแปลกๆ
มีบนมือเออ
ว้า
เป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงด้านหลัง
ประตูยังยิงข้างหลัง เฮ้ย ไม่ใช่
เอ้ยว่าไงซูเนโอ
ขอไปทิ้งนะใบหนึ่งใบหนึ่ง
มีเลยเหรอ
อ่าฮะ ได้พี่ แค่นี้แหละ let's go
ไป
โซบาสก่อนปะ
ไม่ตีตัดเสร็จเหรอพี่
ตัวบาสแล้วเปล่า
งงอะงง
เออ
โซบาสเอาเดียนเข้ามาแล้วใช่ไหม
ยิงให้ก่อนตัวนึง
เอามาแล้ว
พี่เอาดีเข้ามาแล้วใช่ไหม
ทำไม
โอ้ย
มึงเข้าเมื่อกี้ช้าๆหน่อย
อะไรเนี่ย
ยี่สิบสามไอ้สัตว์
เฮ้ย
มีสร้อย
ใช่ใช่เนียนเนียนเนียนโอเค
อย่าง ตัวอย่าง
เฮ้ย เกนโจมาแน่นอน
ดากอนมองกินโจ
เกนโจมาแน่นอน
รู้ได้ไงวะ
นี่ทำท่าไม่มีวาด
ทำท่าไม่ดูอาร์ตทำท่าไม่ดูอาร์ต
อ่าขึ้นไปอ่ะ
จู่ๆจักกา
อ่านเกมขาด
เข้าเข้าเข้า
ไอ้ล่วงเลยคิด
จัด
เอ้
เอ้ย
ย
รอมัน
เอ้ ย
เฮ้ย
พลังแวนพลังแวนเออ
ทิ้งมือสามใบ
ทิ้งก่อน
จริงเหรอ
เชี่ยอะไรวะพี่จักรมึงบ้าไปแล้ว
อืม
เอาดิ อัดมัน
ขยม
เข้าเลย
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ยูพลังแวนเออ
คอเด็ด
โอ้โห
ไม่อยากเล่นเลยบรรยากาศ
เฮ้ยสามได้ป่ะ
ขี่พลังแวน
เอ อ
เฮ้ยสี่ได้
สี่หมื่น
ห้าหมื่นสามเว้ย
แล้วคุยอะไร
ห้าสามเท่ากัน
พอกัน
อ่ะ
เท่ากัน
มันเท่ากันอีกเหรอ
หมื่นห้ามิดไอ้สัส
ได้หนึ่ง
เออได้หนึ่ง
หมื่นมิดปะอ๋อหมื่นห้ามิด
ห้าต้องหมื่นห้า
หมื่นห้ามิตร
อิวอุ้ยไม่ได้
ยังไม่ได้
อะไรวะมันมันได้ง่ายเหรอวะเด็กนี้
มาเถอะ โอ้ย แดมชาร์จิ้งแลนด์
เฮ้ยอบิซาโอได้
เดมซันจิงแลนด์
ฉันเครียด
โอ้ย ทำไมนั่งฝั่งนี้มันดูกุยๆวะ
ไอ้ไม้ไม่เจ็บหัวเลย
โอ้โหไม่มาเหรอพี่
ไม่รู้ทำไงแล้ววะ
โอ้โหเอ้ย
แย่มันจะมันแดกของมันเอง
ยากจัด
DPG นะ
ชอบจริงพวกนี้
เชื่อถ้าไม่มีนี่กดสองทีตายเลยเนี่ย
ได้อัดหน้าเลย
คือจะให้ผมตายเลย
เอ้
เอ้
ย
ย
ไม่ให้โชว์ของกันหน่อยเหรอ
เออเดี๋ยวได้รู้ว่าโชว์ของอ่ะ
เด็กอะไรวะเนี่ย
ถอดโซ่ยัง
ไม่กดความแล้ว
อ๋อ
บอสเรียกเกินหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียว
เออมาดิไอ้เฮีย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาบิ
เนี่ย
ชาร์จิงแลนด์ว่ะ
สโซหรือ
โจอีก
ชาร์จิงแลนด์ว่ะ
เปล่านะ
โจอีก
ไม่ยอมใส่บัตเตอร์แอค
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มาแตก
เยาวชนปลดแอค
ตัวเดียวตัวเดียว
ใส่นี่เล่นง่ายไปแล้ว
ตัวเดียวเติมบอร์ดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันยิงหก ให้เขาซีบีเดียวไป
เฮ้ยยิงหกอะไรไม่เห็นรู้เลย
อืม
อืม
รอรอให้เขา
เหี้ย
จะถามว่าไม่มา
เปิดเผยเลย
เขาเติบลัดหนึ่ง
ประคองมือ
แค่นี้แหละตีไปเลย
แดมจัดจิงแลนด์
ประคองมือกัน
กินหรือเปล่า
แปดสิบสาม
กินตอนนี้ไม่คุ้มอ่ะ
พอละ
จะกินหรือเปล่า
อย่ากัด
ขย้ำหน้า
เอ้ย ไม่กินหรอกเดี๋ยวตาย
นี่อะไรเนี่ย
สิบห้า
กันเท่าไหร่
กาก็ตี
ไปอีก
บลูม
ตีออกเออ
เฮ้ย
เออ มาดิ
สองได้เออ
ตีป่ะ
เลียกา
กาก็ตีเออ มาดิ
ตีเนี่ย
อ่าน
ทำไม่ไหว
ไหลไป
ไปพี่
ถึงเวลาแล้ว
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
ถึงเวลาแล้วกูไม่ลุก
เฮ้ยมือมันหนามือมันหนา มือมันหนา มือมันหนา
เอาแล้วไง
ทำป่าววันต้องทำปะ
มือกี่ใบอ่ะ
เยอะอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ถ้าทำเราจะ
สิบเอ็ดเลยเหรอ
ต้องทำปะต้องทำปะ
นี่แดมชาจิงแลนด์ปะเนี่ย
สิบสิบสิบครับสิบครับ
ฉันต้อง
น่า
ท
คิดไฟเร็ว
อืม เยอะว่ะ
เริ่มซีดเริ่มซีด
โอ้ยลูวาดลูวาด
ต้องจั่วให้ได้ด้วย
อ่ะ ถอดมัน
เออ
ำ
เลี้ยวเลียปะล่ะเลี้ยวเลียปะล่ะ
ใส่ใบเดียว
โอ้โหลุกมาเลี้ยวเลีย
เรียกว่าเลี้ยวเลีย
เดี๋ยวเข้า
เลี้ยวเลย
ไอ้เหี้ยฟอสสองสองฟอสเลี้ยวเลีย
หน้ามึงก่อนเลย
โอเวอร์ลอดนะเลี้ยวเรือทำไมโอเวอร์ลอดล่างหนึ่งไม่ได้
คาตบาสาม
เออ มือมันหนาจังวะ
ยังไงเดี๋ยววะวอน
อัดมันดิ
ยากที่หายเลย
จัดมันดิแบบเบิ่มเบิ่ม
แต่เราจัดมาต้องทำ
เออจับมาต้องทำโชว์ของหน่อยไอ้สัตว์
ไม่ลุกก็ไม่ต้องลุกไป
เออไม่ต้องลุกแม่งแล้ว
ยิงไม่ลุกนะ
เอาเวรกรรม
ตูม
เก็บด้วย
เดี๋ยวเก็บก่อนมาพิจารณา
อืม
เอาไปซ่าเฉย
จั่วแซกแล้ว
จั่วมาดิ
มาดิวะเอ้ย
กด DN ไอ้ยกด The Cross ไปได้ใช่ไหม
หมดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
ถ้าจะลุกต้องทิ้งสามฮ่าฮ่าฮ่า
ใครลุกอ่ะไอ้
หวยอะไรอะ
เออ
เหี้ย
มาดิ
เออ
ขอหกใบ
รวมกัน
หนึ่งสองสามสี่
ขออีกสองใบ
สองใบยังไม่ตีเลย
อีกสองใบ
เฮียแกนบูโดนนี่ร้องเลยนะ
ใครโดนก็ร้อง
แต่เราก็ร้องไอ้สัตว์ทุกคนอ่ะ มือหายหกใบอ่ะไอ้เหี้ย
มันมันแล้วมันเซอร์ไพรส์อ่ะอยู่ดีแบบโอ้โห
เออ
เฮียเจอ
แล้วแล้วจะมี clan ไหนมีเลียหกใบตลอดถูกปะล่ะ
เจอ deck anti-meta แล้ว
บางเติมบาง clan ก็มีแค่สองสามตัวแม่งก็ลงไอ้ตัวนั้นมายิงหามา
เออหกใบ
สามหมื่นสามยังไงล่ะ
สามสามไอ้สัตว์
ไม่ลุกอ่ะ เออ แต่ตีคนเดียวอ่ะไอ้สัตว์นะดิ
สามสามกาไปก่อนเดี๋ยวา
ยังยังยังเผื่อวิจักลุก
ลุกไม่ได้
ลุกได้ทิ้งมือ
ทิ้ง
อ๋อ
ตี
มือสาม
ไม่มี
ไม่ได้โซไม่มีโซมันแห้งๆทำอะไรไม่ได้เลย
ใบอ๋อทิ้งไม่ได้มันทิ้งไปแล้วนี่หว่า
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลุกไลเลิฟหรือเปล่า
ไม่ต้องลุกหรอกพี่ เพราะเราได้สอง trigger ไงล่ะ
อือหือ
ฮะ
อะไร
โหมันยากจัง
อะไรวะ
อะไรกันงง
ต้องคิ
เอ้ยเธอหน้า
เอ้า
อุ้ย
ตาหน้าก็มีอีกอ่ะ
ได้อีกแล้ว
อุ้ย
อ้าวไม่ค่อยดี
ตาหน้าได้ลุกอีกแล้ว รอดหรือเปล่า
หยิบจาม
หนึ่งห้า
ผ่านละ
ตายนะ ไป
มีไหม
ไปไหน
มีไหม
ปิ้ว
เออ
เอ อ มาทีเฮีย
เอาเว้ย
ยังไม่แรงยังไม่แรง
เออ
หรือเปล่า
ยังไม่แรงยังไม่แรงมาก
มีคีย์แล้ว
ว่าแดมชัชจิ้งแลนด์ตะกี้ยังแรงกว่า
ไม่แรงแต่สองที
เออสองทีละ
แต่นะแดมชาร์จิ้งแรงแรงกว่า
ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยตัวนั้น
แต่ต้องมีบอร์ดสีเยอะ
ไอตัวนี้ไม่ต้องยิงแล้วไม่มีปัญญาแล้ว
เอ้ยวานิลาป่ะ
อ๋อต้อง ride ใหม่แล้ว
วานิลาก่อน
แล้วเอาเก็บไอ้นั่นก็กดได้อีกแล้วนี่หว่าสามพอดี
นานอยู่
อืม ต้องหาตัว
ไม่
มันต้อง
ซ้ำ
ไม่ก็
สอง
โซ
ride ใหม่ไง ride ใหม่
สอง turn สอง turn
ไล่ใหม่
ride ใหม่ก็มี
ไม่ได้พี่
เออไม่ได้
มันไม่มีโซชาร์จเลย
ไม่ได้มันไม่มี soul ละ
ไม่เล่นทำสักหกใบ
โอ้โห
มันไม่มีใครยัดให้
คุณจะโดนยัดกันนะตอนนี้สองเค
เรียกได้สองตัว อืม
ไป
ฟิว
ฟิโอล่า
เอาดิเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มคือ เก็บการมือไว้จ้ะสองใบนะครับ
จัดมาดิแบบเบิ่มเบิ่ม
บูม ฟิว
หนึ่งตัว
สองตัว
ตามโซกิจาม
มันร้องอยู่
ถ้ามีโซนเกต
เรียกตามโซลวันแล้วก็บวกหนึ่ง
อืม
อืม ถ้าโซมีเกรดสามสองใบหรือมากกว่า
บวกคีตั้งต้น
เฮ้ยล่วงมาเนี่ยมือกี่ใบ
โอ้ ยาก
เอ้ย
เฮ้ย
ใบเดียวด้วย
โอ้
ชอบว่ะ
โอ้ยาก
ชอบว่ะมั่นใจอะ
แหวนแรงจาด
จีจีแค่ใบเดียว
เอาตีดิ
หืม
อืม
ไม่หายไปไหนวะ
เฮ้ยเรายังไม่ดอเลยต้องดอมั้งอะ
ไม่ดอกก็แย่ละ
ดอยใบเดียวเอาหมดแล้ว
ลงดิครบพอดี
อืม
ต้องลงอ่ะ
แบบสามสี่ห้า
มือสามมือห้าอย่างมากมือหก
ไม่สน
ต้องเอา
ตานี้ ตายตานี้
เขายังแรกเราแรกเลย
อะไรวะ
ไม่เสร็จแล้ว ปิดเลย
อืม แรงจัด ชัดจริง
สิ่งขนองมา
ถิงขนองหนาแท็กเตอร์อะ
ชัดจริงแรง
ฉันจิ้งแลนด์
ฮึมฮึมฮึม
คุณโดนผมบ้าง
ไป เอ้ย
เฮ้ย
โห
คอนติเนียหมื่นห้า
โอ้ต้องมีฤทธิ์กันบ้างไงเฮีย
วันเท่าไหร่เนี่ย
แวนสามหมื่นแปด
สามแปด
อืมตีแรง
ไหนมีอะไรเนี่ย
บวกไปนั่ง ยีตัวละห้าพัน
บวกสองห้า
แวนการ์ด
บอลเรายังไงดี
ปล่อยนี่กาดเลียไม่ได้ต้องปล่อยเลียไม่ได้พักเวน
ต้องกาดตรงนี้ก่อน ต้องกาดตรงนี้ก่อน แล้วแต่พี่เลย
จับติ๊กเกอร์มาช่วยมันเท่าไหร่วะ
ถือบอกว่ามันต้องปล่อยเลนหนึ่งอยู่แล้ว
สาม
สาม
มันแรง
หมื่น
หมื่นบวกสองหมื่นห้าหมื่น
สองหมื่นห้าหมื่นถ้าบูทถ้าไม่บูทก็สามหมื่น
อืม ต้องปล่อยเลน
แต่อันนี้ก็ห้าหมื่น
ใช่
โอ้กลางแรงอ่ะ
ปล่อยเลนเลนหนึ่ง
แต่มีสองที่สองที่
อืม
มันจะสามเลน
แล้วมาอีกรอบนึงด้วย น่าจะตัวเดิม
สี่เว็บ
ยังมีอีกเหรอตัวนั้นเนี่ย
ทำไมพูดน้อยๆล่ะครับ
อ๋อไม่มีแล้ว
กำลัง
ปกติพูดเยอะยังนะครับ
กำลังกันอยู่เนี่ย
อีกตัวหนึ่งตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ปะเนี่ย
เอานี่เอานี่
มันยิงเหรอะ
เอารอดเดียวนะ
อืม เอาไม่เฉย
เอาเป็นเม็ดเหรอ
สามแปด
แต่ทิกเกอร์ออกมาเยอะมากเลยนะ
จริงว่าแล้วเมื่อกี้เขาเล่นลุกแบบเดิมว่าหนักกว่าเล่นแบบยิงขนาดนี้
ใช่ ถ้าลุกกันสามทีหนักกว่านี้
รอดพี่รอด
ผมจัดออก
อ๋อ จัดออกคลิป
สามแปด
หาคอนเซปต์โอ้โห ไม่รู้อยู่แล้ว
สามสามแปดเท่ากัน ลูกเดียว
เอาเลยเฮ้ยไหนบอกยากวะ อะไรยาก รอดยากเปล่า
ใบนี้ trigger บอกไว้ก่อน
เฮ้ย
โอ้
ไงวะวัน
ยากเลยเนี่ย
จีจี
มันอยู่ที่ว่าพี่จะการยังไง
มันจะต้องปล่อยทีนึงอยู่แล้ว
ใช่ปล่อยอยู่แล้ว
คิงกีโดล่าวะสามหัว
ไอ้สัตว์ซ้ายขวาเลย
เฮ้ยเราก็สามหัว เราก็สามหัวเหมือนกัน
ไม่ได้
แล้วแต่ละหัวตีกันเองด้วย
เออ
แต่ละหัวตีกันเอง
เรียกขาดห้าพันวอน
คนหนึ่ง
เออ
คนหนึ่งกาดคนหนึ่งพีจี
ตัดสดพีจีคนนึงปล่อยให้
เอออย่างนี้พี่
เถียงกัน เถียงกันคนละทางเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยดอเฉยเลย
เดี๋ยว
เออดอว่ะ
จั่วกัน เออ อืม พลังมอร์เฟซ่า
อย่าชี้พอแล้วปล่อย
กิ
โหรอยแล้ว
นู่น
โอ้ยเฮีย
อย่างนี้รอชัวร์แล้ว
เอากัน
รอชัวร์เว้ย
จั่วกันบุ้ม
รอชัวร์ดีมือบานเลยสัตว์
รอดชัวร์หรือเปล่า
อันนี้ห้าหมื่นเหรอ อันนี้
ถูกแล้วห้าหมื่นเท่ากันหมดเลย
อืม พลังมอร์เฟซ่านะ
ซ่าอะไรกัน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่นอันนี้โดดมาอีกทีหนึ่งก็
อ้าวห้าหมื่น
อัดมัน
ถ้าเหมือนนี่ยากมาก
แวนการ์ด
ห้าหมื่นนี่ยากมาก
สองขี
ตกสองดอพี่
รอหมดแล้ว
ขยับนะ
มาแล้วไอ้นี่นี่เห็นพ้องร่วมกัน
เหลี่ยม
หิวไงเล่า
คิวพลังแวนการ์ด
โอ้ ย ไม่เป็นไร ล็อกสี่อยู่ดี
ไม่มันสองล็อกสี่สี่แดมสี่แดม
ล็อกสี่ล็อกสี่
บาสหนึ่ง
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยด้วย
มีเบากว่า
อันนั้นมันออกกันปะ
ห้าหมื่น
มีค่าแล้วกันอ่ะยังไงก็กัน
อืม
อันนี้ไม่เบากว่าวะ
เบากว่า
ยี่สิบแปด
สี่หมื่นสาม
แต่ว่า
สี่แปดไงสี่แปด
เท่ากันอ่ะ
ห้าหมื่นสาม
เออ
สี่หมื่นแปด
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
จบ turn
เฮ้ย
กูยังไงต่อเนี่ย
เอามา ride
ไม่มีเหี้ย
จั่วไรจั่วไร
ขอดูเดียน
อะไรก็ได้
เดอะคอส
มีอะไรไหมเนี่ย
เดียนก็ได้วะ
ไม่มี soul ด้วย
จัวไลท์จัวไลท์จัวไลท์
ไม่มี soul ด้วย
หมดยังเดี๋ยวคอร์สไปสุดท้ายดีเอ็นก็ได้
ใครก็ได้
คุยหมาไอ้เจนจันดารา
กินดารา
เออ
บ้าหมดก็เลี้ยวดิสัส
อะไรนะ
เลี้ยวแล้วไอ้เฮีย
ต้องเลี้ยวแล้วอดทนหน่อย
เลี้ยวไม่ชนะ
รักชาอย่ามั่วดิ
บุกก็ไม่ฮะ
มันก็ไม่ทาง
เฮ้ยแต่แม่งสามสามมันติดดอสองใบวะ
ติดพีจีดอพีจี
เออ ดอยพีจีแหละ
ติดอันนี้กัน
หกแวนแม่งไงสัส
เบาดิ
นี่สองหมื่น
สองหมื่น
เออ
นี่อันนี้แปดพัน
ตีทำไมอะ
ไปยังไง
เดี๋ยวกาด
สองหมื่นก็ได้
เอ้ยเอ้ย
เออ สามสามป่ะ
อย่าไม่สัตว์
ยาว
อืม
แอลโม่ขี้มาข้างนี้
โอเค
ไหวลายไม่ไหวลาย
ตามเดิมเลย
จืดจ้า
เรียบร้อย
หมดแล้วไอ้เฮียของหมด
ไป
ของ
อ๋อ
เก็บ
หมด
กินสอง
สองใบ
เรียบร้อย
มันได้สอง trigger แม่งพังเลย เจ๊กเลย
ยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เฮียเอ้ย
เจ๊กเลย
ยิงยิงให้เขาหน่อยยิงให้เขาหน่อย
เจอดอดอเข้าไป
เกือบพอแล้ว แม่งสองทิก
แหมแล้วมึงได้ออกไม่พูดบ้างวะฮะ
อืม
ยิงยิง
ไอ้ห่า
ยิงให้เขาหน่อยยิงให้เขาหน่อย
คืออะไร
ยิงเออปัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มันหมดแล้วของเล่นน่ะ
ไปไป
ฉันหมดละ
บูม
ฉันโซแห้ง มือก็แห้ง
ฉันแห้งหมดเลย
วันนี้ลา
จบ
บาดใจก็ต้อง
โห
ตรงนี้
ปล่อยนะ
เน้นเน้นๆว่ะเน้นเน้นๆเข้าใจปะครับ
เอ้ย
เน้นเน้น
สไตร์อะ
แต่ไม่ต้องมันจ่ายหนึ่งไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่จ่ายไม่จ่าย ไม่ต้องจ่ายหรอก
ฟอร์สแวนหน่อยอ่อนให้เขาหน่อย
โห
ฟอนต์หลังฟอนต์หลัง
จัดไปฟอร์แวนอ่อนให้
โอเค
โอเคโอเค
สามเว็บส่วน
จริงควรฟอนต์หลังมั้ง
ว่าหลังเนี่ยนะ
ฟอร์สหลังแล้วแวนตีตัวเดียว
เออเออ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยน้ำ
ทำไมทำไมทำไม
น้ำใจนักกีฬาไม่มีแถวนี้
ทำไมทำไม
อืมบานเลยเกิน
บูมวันการ์ด
เข้าเลย
เดี๋ยวนะเหลี่ยมเลยอะสองคีสองคีสองคี
ไอสัตว์ได้ต้องต้องอะไรบ้างอะ
ต้องต้องไง
เอาฮิวไง
ต้องลาก่อน
ไอ้
ไอเว
จบกันไป
เราใส่ยิงน้อยไปหน่อยบาง
นี่ไงโอ้โห
ใช่ตัวนั้นน่ะ
ขายคอนเซปต์เราเรียกมาแล้ว เจอกันใหม่
แม่งไม่มา
เออตัวนี้ไม่
คลิปหน้า
เลยค่ะ
มาสองใบถอด
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ต้องเพิ่ม.
ได้ออกอ่ะ